لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله الكريم المنان المفضل على عباده بأصناف النعم وأنواع الإحسان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الديان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالهدى والرحمة وصلاح القلوب والأبدان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله واشكروه على ما أنعم به عليكم من النعم العظيمة، نعم الدنيا ونعم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เกียรติทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ ชุกรต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala สำหรับการมีชีวิตในฐานะ บ่าวคนหนึ่ง ที่ได้ดำรงตนเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์ Allah Subhanahu wa Ta'ala เนืมัตในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งมีมากมายเหลือเกิน เราคงไม่สามารถที่จะนับได้หมด ว่าอินตะอุดดู นิอ์มะตัลลอฮ์ ลาตุฮซูฮา หากพวกเจ้า ต้องการที่จะนับเนืมัตต่างๆที่พระองค์ประทานให้กับเจ้า แน่นอนว่าไม่มีวันที่พวกเจ้าสามารถจะนับได้หมด ลองนับดู บนตัวเราเองมีเนืมัตอยู่เท่าไหร่ รอบข้างเรา ครอบครัว สิ่งต่างๆที่เป็นความสะดวกสบายในชีวิตของเราในแต่ละวัน ล้วนแล้วแต่เป็นเนืมัตจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى พระองค์เดียว ทั้งสิ้น หนึ่งในจำนวนเนืมัตที่ยิ่งใหญ่แล้วเราบางทีเราก็ไม่รู้สึกตัวก็คือการที่เรามี บ้านเมืองที่ดี มีหมู่บ้านมีชุมชน มีเมืองที่สงบ อุดมสมบูรณ์ ผมว่าหลายๆท่าน คงจะรู้สึกว่า ถิ่นฐานบ้านเกิดของเราที่นี่ ก็น่าจะเป็น บ้านเมืองที่เราว่านั้น บ้านเรามีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของธรรมชาติ การทำมาหากินริสกีต่างๆอัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นอกจากจะมีความอุดมสมบูรณ์แล้วยังมีความปลอดภัยมีความสงบมีความสันติ สองอย่างนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากในชีวิตของมนุษย์ และเป็นสองอย่างที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้นับว่าเป็นเนืมัตของพระองค์ ตอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนชาวกุไรช ชาวมักกะฮ์ในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลิอีลาฟิกุไรช อีลาฟิฮิมริฮละตัชชิตาอิวัศศอยฟ فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف อัลลอฮฺตะอาลาได้พูดกับชาวกุไรช ชาวมุชริกีนมักกะฮ์ในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรียกร้องพวกเขาให้เป็นผู้ศรัทธาต่อพระองค์ให้ทำการเคารพภักดีอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวโดยที่พระองค์ได้ยก อ้าง เนืมัตที่ยิ่งใหญ่สองประการที่ใช้พูดกับคนกลุ่มนี้ ฟัลยะบุดูร็อบบะฮาซัลบัยตพวกเจ้าทั้งหลายพวกเขาทั้งหลายจะสมควรอย่างยิ่ง ที่จะต้องเคารพอิบาดะห์ต่อ Allah Subhanahu Wa Taala เจ้าของบัยตุลลอฮ์ เจ้าของกะบะห์ และพระองค์ก็บอกว่า พระเจ้าที่พวกเขาจะต้องเคารพภักดีนั้นให้อะไรกับพวกเขาบ้าง อันที่หนึ่ง อัลลซีอัตอะมะฮุมมินจูอ์ พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้พวกเจ้า อิ่ม จากความหิวโหย มีอาหารให้กิน ท้อง ไม่หิวโหยเป็นนิหมัตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ของนครมักกะฮ์ นครมักกะฮ์ไม่ใช่ถ้าใครที่เคยไปมักกะฮ์ก็จะเห็นนะครับว่าพี่น้องครับ นครมักกะฮ์เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ตรงกลางภูเขาหินรายล้อม ไม่สามารถจะทำการเพาะปลูก แต่ซุบฮานัลลอฮ์ อาหารมีทุกรูปแบบ มาจากข้างนอก ไม่ได้ปลูกเองในมักกะฮ์แต่คนเอาเข้ามาค้าขายที่มักกะฮ์จนกระทั่งจะกินอะไรผลไม้ต่างๆไม่ใช่เฉพาะในยุคนี้แม้กระทั่งยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอง มักกะฮ์เป็นศูนย์กลางการค้า มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหารไม่ต้องพูดถึง อัลลซี อัฏอะมะฮุมมินจู ให้พวกเขามี กินได้อิ่มท้องไม่มีความหิวโหยการมีกินการมีความอุดมสมบูรณ์ในบ้านเมืองเป็นเนืมัดอย่างหนึ่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความสำคัญ วัลลซีอัลลซีอัฏอะมะฮุมมินจู วะอามานะฮุมมินคอฟ ประการที่สองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้อ้าง กับพวกกุไรชก็คือการที่พระองค์ทำให้บ้านเมือง ทำให้เมืองมักกะฮ์เป็นเมืองที่สงบสุขมีความปลอดภัย พี่น้องครับ ปัจจัยสองประการนี้แหละที่สำคัญมากสำหรับไม่ว่าจะเป็นบ้านเมืองใด ชุมชนใดหมู่บ้านใดถ้าท้องของประชาชนมีกิน อัลฮัมดุลิลละห์นั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนต่างแสวงหา และจะต้องมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเพราะบางที มีกินแต่ไม่มีความปลอดภัย ก็น่าเป็นห่วง หรือบางทีมีความปลอดภัยแต่ไม่รู้จะกินอะไร ก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันสองอย่างนี้นับเป็นปัจจัยพื้นฐานสองประการ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับ ได้บอกให้เรารู้ซึ่งเราเองเป็นคนที่ต้องการปัจจัยสองประการนี้แต่พระองค์ใช้ปัจจัยสองประการนี้แหละในการเรียกร้องมนุษย์ ให้ขอบคุณต่อพระองค์ให้เคารพภักดีต่อพระองค์ ดังนั้น อิควาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องที่รักทุกท่าน ลอง นั่งนิ่งๆและลองคิดดูดีๆว่าทุกวันนี้สองอย่างนี้เรากำลังสัมผัสถึงมัน ได้บ้างหรือยัง ซุบฮานัลลอฮ์ นี่คือสิ่งที่เราต้องตระหนักถึงคุณค่าของเนืมัดสองประการนี้ และต้องรักษาให้มันอยู่กับเราตลอดไป อย่าให้เจอกับบททดสอบต่างๆจนกระทั่ง ทำให้เราต้องเจอกับความพินาศและต้องสูญเสียความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเกิดเรา แล้วก็ความสงบสันติที่เรากำลังได้รับเนืมัดสองอย่างนี้อยู่ณเวลานี้ คำถามก็คือมันเป็นไปได้หรือ บ้านใดเมืองใดที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ดีๆมีความสงบสันติอยู่ดีๆ มันมีวันที่จะสูญสลายได้ด้วยหรือ มันจะมีวันหนึ่งที่จะเจอกับความพินาศได้ด้วยหรือ วันนี้เราไม่รู้สึกว่าความหายนะจะมาหาเรา เราคาดไม่ถึงว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะต้องหายนะไหมแต่มันมีความเป็นไปได้ไหม ความสงบสุข และความมีกินมีอันจะกินของพวกเราทุกคนเนี่ยมันมีวันสูญสลายได้ไหมมีความเป็นไปได้ไหม พี่น้องครับ หากเราย้อนกลับไปศึกษาประวัติศาสตร์ของประชาชาติก่อนหน้านี้ก่อนหน้าประชาชาติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะเห็นกฎประการหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ซุบฮานัลลอฮ์ ในอัลกุรอานมีอุทาหรณ์มากมาย ซึ่งเป็นเรื่องราวของอุมมะห์บรรดานบีก่อนหน้านี้ที่ถูกทำลายมา อุมมะห์ที่เคยมีความเจริญรุ่งเรืองมีอารยธรรมต่างๆนานามากมายแต่สุดท้ายณวันนี้กลายเป็นอุมมะห์ที่ถูกทำลาย อุมมะห์เหล่านั้นเคยเจริญมากกว่าความเจริญของยุคเราด้วยซ้ำไปบางครั้งบางประชาชาติบางกลุ่ม เพราะฉะนั้น ต้องกลับไปดูว่าชนเหล่านั้นถูกทำลายจนพินาศ ด้วยสาเหตุอะไร นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทบทวน เพื่อ ไม่เดินตามซ้ำรอยความพินาศของคนเหล่านั้น อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้พูดถึงสาเหตุของความหายนะ เป็นบทสรุปเป็นกฎเกณฑ์ที่ตายตัวจนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์เลย ว่าอิซาอารัดนาอันนุฮลิกะกรยะตัน อัมรนามุตรฟีฮาฟะฟะซะกูฟีฮา ฟะฮักกะอะลัยฮัลกอลฟะดัมมรนาฮาตัดมีรา ซูเราะตุลอิสราอายะห์ที่16เมื่อไรก็ตามพระองค์บอกว่า วะอิซาอารัดนาอันนุฮลิกะกรยะตัน เมื่อไรก็ตามที่เราประสงค์จะทำลายเมืองใดเมืองหนึ่งให้พินาศ อามัรนามุตรฟีฮา ฟะฟะซะกูฟีฮา เราก็จะมีบัญชามีคำสั่งให้ ประชาชนหรือคนที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้น เคารพภักดีต่อคำสั่งของเรา อามัรนาอะฮละฮาบิตตาอะติ สั่งให้เชื่อฟังอัลลอฮ์ แล้วฟะอะซาว วะฟะซะกูฟีฮาแต่ชาวเมืองไม่ฟังเราอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ทรยศอัลลอฮ์ ทำผิดต่ออัลลอฮ์ทำมักซิยะห์ต่ออัลลอฮ์ปล่อยให้เกิดสิ่งต่างๆที่เป็นการขัดคำสั่งของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى บนหน้าแผ่นดิน ฟะฮักกะอะลัยฮัลกอล เมื่อถึงเวลานั้น ก็ถึงเวลาที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى จะทำลายเมืองนั้นจนสูญสิ้นไปวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ยังได้เตือนสติ วะฎรบัลลอฮุมะซะลันกรยะตัน กานัตอามินะตันมุตมะอินนะตัน ยะตีฮาริซกุฮารฆะดันมินกุลมะกานฟะกะฟะรัตบิอันอุมิลลาห์ฟะอะซากะฮัลลอฮุลิบาซัลจูอวลคอฟ บิมากานูยัศนะอูน ซูเราะตุนนัมล112อัลลอฮฺตะอาลายกอุทาหรณ์กับเมืองหนึ่งนักตัฟซีรอธิบายว่าอายัดนี้กำลังพูดถึงเมืองมักกะฮ์ กำลังพูดถึงเมืองมักกะฮ์ กรยะตันอามินะตันมุตมะอินนะห์ มักกะฮ์เป็นเมืองที่สงบและปลอดภัยตั้งแต่ยุคญาฮิลียะห์มา เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่งตั้งให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลและเชิญชวนชาวเมืองไปสู่การศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเหล่านี้เป็นยังไงฟะกะฟะรัตบิอันอุมิลลาห์ ชาวเมืองมักกะฮ์กุฟร ปฏิเสธต่อเนืมัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ยอมศรัทธาต่อพระองค์ ฟะอะซากะฮัลลอฮุ ฟังให้ดี สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทำกับชาวเมืองมักกะฮ์คือสองอย่างที่พระองค์เคยอ้างมาก่อนหน้านี้ ฟะอะซากะฮัลลอฮุ ลิบาซัลจูอ อัลลอฮฺตะอาลาทำให้พวกเขาต้องลิ้มลองกับการลงโทษให้มีความแห้งแล้ง จนกระทั่งเกิดความหิวโหยในเมืองมักกะฮ์หลายปี ฟะอะซากะฮุม ลิบาซัลจูอฟะอะซากะฮัลลอฮุลิบาซัลจูอวัลคอฟ ความหิวโหยและความหวาดกลัว หวาดกลัวว่าเมื่อไหร่กองทัพของมุสลิม กองทัพของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เมืองมะดีนะห์จะยกทัพเข้ามาโจมตีในเมืองมักกะฮ์ นี่คือ สิ่งที่เป็นผลตอบแทนของบรรดาคนที่ไม่ยอมเชื่อฟังและศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้น สรุปจากหลายๆอายะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาพูดถึงในอัลกุรอาน ปัจจัยที่ทำให้เมืองใดเมืองหนึ่งเกิดความระส่ำระสายก็คือ การที่คำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้รับความสนใจ การที่ชาวเมืองละเมิดฝ่าฝืนคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำสั่งห้ามต่างๆแล้วกลายเป็นคนที่ประพฤติมักซิยะฮ์ปล่อยให้อบายมุขต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมายวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก ในสมัยของกษัตริย์ เมืองเยเมน มีกษัตริย์ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อบิลกีสพวกเราทุกคนอาจจะเคยได้ยิน เรื่องราวของเมืองซะบะ อัลเลาะห์ตะอาลายกอุทาหรณ์ในอัลกุรอานของพระองค์เกี่ยวกับเรื่องราวของชาวเมืองซะบะมีความอุดมสมบูรณ์ พระองค์พูดถึงว่าอย่างไงละกัดกานะลิซะบะอินฟีมัสกะนิฮิมอายะห์ เมืองซะบะนั้น มีความ Amazing อายะห์ หมายถึงว่ามีเป็นเครื่องหมายถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่สามารถที่จะพรรณนาได้ ญันนะตานีอันยามีนินวะชิมาล เมืองอยู่ตรงกลางทางด้านขวาทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นสวนเรือกนาไร่สวนที่เต็มไปหมด บางรายงานบอกว่า เรือกสวนไร่นาที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยถ้าสมมติใครคนหนึ่งอยากจะเก็บผลไม้เนี่ย แค่เดินผ่าน ไม่ต้องสอย เดินผ่านแล้วเอากระบุงไปทูลบนหัว เดินผ่านปุ๊บพอออกจากสวนผลไม้เต็มกระบุง หล่นลงมาใส่ในกระบุงโดยอัตโนมัติ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของ เมืองซะบะ لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له อัลเลาะห์ตะอาลาก็ออกคำสั่งกับชาวเมืองซะบะว่าจงกินเถิดอยากจะกินอะไรกินเถิด แต่วัชกุรูละ จงขอบคุณต่อ Allah Subhanahu Wa Taala ด้วย สุดท้ายเป็นอย่างไร อัลลอฮฺตะอาลาให้ชื่อกับเมืองซาบะว่าบัลดะตุนฏอยยิบะตุนวะร็อบบุนฆอฟูร กุลูมิรริซกิร็อบบิกุมวัชกุรูละจงกินจงดื่มจากริซกีของ Allah Subhanahu Wa Taala และจงขอบคุณต่อพระองค์ นี่เป็นเมืองที่ดีบัลดะตุนฏอยยิบะ เป็นเมืองที่เราอยากได้ เป็นเมืองในอุดมคติของมนุษย์ ที่มีความอุดมสมบูรณ์และมีความสงบ บัลดะตุนฏอยยิบะวะร็อบบุนฆอฟูรและมีพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงให้อภัยอยู่เสมอ ถ้าสมมติเราทำผิดแต่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็ยังทรงให้อภัยเนืมัดของพระองค์ก็จะไม่สูญหายไปจากเรา เพราะบางทีเราไม่สามารถที่จะต้านทาน เหมือนกับว่าการทำผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางทีมันเป็นสิ่งที่เกิดมาพร้อมกับเราอยู่แล้วไม่มีใครที่ไม่มีผิดเลยไม่มีใครที่ไม่ทำบาปเลยต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ทำบาปเมื่อไหร่ก็ต้องกลับไปหาอัลลอฮฺไม่ใช่ทำบาปแล้วดื้อด้านยังคงทำต่อไปเรื่อยๆไม่สำนึกตนไม่สำนึกตัว อัลลอฮฺตะอาลาพร้อมที่จะให้อภัย บัลดะตุนฏอยยิบะตุน วะร็อบบุนฆอฟูรฟะอะรฎู แต่สิ่งที่ชาวเมืองซาบะทำก็คือพวกเขาหันหลัง ไม่ยอมรับ ไม่ศรัทธา ฟะอัรซัลนาอะลัยฮิมไซลัลอาริมอัลลอฮฺตะอาลาจึงทำให้เกิด การลงโทษที่เรียกว่าน้ำท่วมจากเขื่อน ที่ชื่อว่าไซลัลอาริม เป็นเขื่อนของชาวซาบะที่ใช้รดน้ำสวนของพวกเขาแต่เมื่อพวกเขาปฏิเสธอัลลอฮฺอัลลอฮฺตะอาลาก็ทำให้เขื่อน ชำรุดและน้ำในเขื่อนเนี่ยท่วมสวนเรือกนาและบ้านเรือนของพวกเขาจนหมดสิ้น วะบัดดัลนาฮุมบิญันนะตัยฮิมญันนะตัยนิซะวาตัยอุกุลินคัมตินวะอัศลิน วะชัยอินมินซิดรินกะลีล สุดท้าย เรือกสวนไร่นาที่เคยอุดมสมบูรณ์อัลลอฮฺตะอาลาก็เปลี่ยนให้เป็น ท้องทะเลทรายที่ไม่มีผลไม้ มีแต่ต้นที่เรียกว่าคัมตะ ต้นคัมตะ หมายถึงต้นไม้ที่ใช้ทำ มิสวาก ซึ่งใช้ทำอะไรอ่ะกินไม่ได้ ลูกของมันเล็กๆๆๆๆถ้าเป็นบ้านเราก็ประมาณลูกเล็กๆประมาณลูกว่าอาจจะเล็กกว่านั้นอีก ไม่ใช่กินอิ่ม ไม่มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนแต่ก่อน คัมตินวะอัสเลนอัสเลนก็เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ขึ้นท่ามกลางทะเลทรายไม่มีผลให้มันกินให้กินได้ วะชัยอินมินซิดรินกะลีลมีต้นพุทราไม่กี่ต้นไม่เหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เมืองที่อุดมสมบูรณ์และมีความสงบสันติ ถามว่ามีความเป็นไปได้ที่จะพินาศและสูญสลายไหมหายนะไหมแน่นอนที่สุดตราบใดก็ตามที่เรายังคงรักษาเนืมัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาอย่างต่อเนื่องละอินชักรตุมละอะซีดันนะกุม ถ้าชาวเมืองขอบคุณอัลลอฮฺพระองค์ก็จะเพิ่มเนืมัตของพระองค์ให้แต่เมื่อใดก็ตาม ที่เราปฏิเสธที่เราทำผิดที่เราทำมะเสียดและเราไม่ยอมกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จงระวังให้ดีวินาทีแห่งการสูญสิ้นเนืมัตที่พระองค์เคยประทานมาให้กับเราก็อาจจะเกิดขึ้นกับเราไม่วันใดก็วันหนึ่งวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีม วะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟี มินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีม วะตะกับบะลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮุอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอะลีมอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุฟะยาฟาวซัลมุสตัฆฟิรีน วะยานะญาตัตตาอิบีน الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأعوانه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون พี่น้องครับ บทเรียนในอดีตเกิดขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากนบีนูห์ จากพวกของนบีนูห์ เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมโลก ไปสู่ประชาชาติของนบีฮูด พวกอาดที่ถูกทำลายด้วย พายุทราย จนกระทั่งไม่เหลือร่องรอยตอนนี้ ไปสู่พวกซามูดของพวกนบีซอเลห์ ที่ถูกทำลายด้วยเสียง กัมปนาเสียงที่มาแบบรุนแรงมาก จนกระทั่งเสียชีวิต ไปสู่ ประชาชาติของนบีอิบราฮิมประชาชาติของนบีมูซา ประชาชาติก่อนหน้านี้ที่เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนรุ่นหลังอย่างเรา เราได้รับบทเรียนอะไรบ้าง เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องศึกษา และใช้มาเป็นบทเรียนในชีวิตของเราอย่าคิดว่าเราแกร่ง เก่ง กว่าคนก่อนหน้านี้ที่อัลเลาะห์ตะอาลาเคยทำลายมาจนราบคาบไปหมดแล้ววัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก ทั้งหมดล้วนเป็นอุทาหรณ์สอนใจเราไม่ให้เราประมาท อัฟอามินูมักรัลลอฮ์ เรามีความรู้สึกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาไม่มีวันจะลงโทษเรากระนั้นหรือวัลอียาซุบิลลาห์นี่ไม่ใช่นิสัยของมุมิน มุมินจะมีความกังวลอยู่ตลอดเวลาว่า บาปเล็กน้อยที่เราทำเนี่ย บางทีพระองค์จะลงโทษเราอย่างไรก็ได้ คนที่ฉลาดคือคนที่ใช้ปัญญาในการไตร่ตรอง และประพฤติตน ไม่ซ้ำรอยกับคนที่เคยเกิดปัญหาก่อนหน้าพวกเขามาแล้ว เพราะฉะนั้นการรักษาเนืมัต ที่เรากำลังสัมผัสได้ตอนนี้เรากำลังอยู่ในเนืมัตของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยิ่งใหญ่ณตอนนี้ ต้องทำ ทั้งระดับปัจเจก เราแต่ละคนต้องขอบคุณอัลลอฮ์ ต้องรู้จักสำนึกในเนืมัตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่บางทีการทำแค่คนเดียวการทำในระดับปัจเจกอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอ ต้องร่วมมือกันในระดับสังคมด้วย ทุกคนจะต้องมีจิตสำนึกเหมือนกันว่าจะต้องขอบคุณอัลลอฮ์ ทุกคนจะต้องมีจิตสำนึกเหมือนกันในการศรัทธาและความยำเกรงต้องรณรงค์ให้สังคมใช้ชีวิตอยู่ภายใต้คันลองของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่เช่นนั้นแล้วจะเป็นเหมือนกับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอย่างไร ท่านบอกว่าเป็นหะดีษจากฮุซัยฟะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว วัลลซีนัฟซีบิยะดิละตะมุรุนนะบิลมะอรูฟ วะละตันฮาวุนนะอานิลมุนกัร أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم อุซัยฟะห์บอกจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบี สาบานวัลลซีนัฟซีบิยะดิ ขอสาบานกับอัลลอฮ์ พระองค์ผู้วิญญาณของฉันอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ และตะมุรุนนะบิลมะอรูฟ พวกท่านจะต้องร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนสั่งใช้ ให้มีความดีเกิดขึ้นในสังคม อะไรที่เป็นความดีต้องช่วยกันสนับสนุนวะละตันฮาวุนนะอานิลมุนกัร จะต้องไม่สนับสนุนความชั่ว จะต้องช่วยกันห้ามปรามหักห้ามต้องมีมาตรการที่จะไม่ให้ความชั่วมันขยายวง เอาละยูชิกันนัลลอฮ์ถ้าสมมติว่าเราละเลยคำสั่งนี้ ความดีไม่สนับสนุน ความชั่วไม่หักห้ามปล่อยให้มันระบาดไป สักวันหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้น เอาละยูชิกันนัลลอฮุอันยะบะซะอะลัยกุมอิกาบัมมินฮุ เมื่อไหร่ก็ตามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงโทษพวกเจ้าลงมาเพราะความละเลยของพวกเจ้าตรงนี้ ซุมมะตะดอูนะฮู เมื่อถึงเวลาที่พระองค์ประทานการลงโทษลงมาแล้วพวกเราจะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ณวินาทีนั้น ฟะลายุสตะญาบุละกุม พระองค์ก็จะไม่รับดุอาของพวกเจ้าอีก เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะค้ำยัน ค้ำจุนให้สังคมของเรามีเสถียรภาพมีความสมดุลรักษาเนืมัดที่อยู่กับเราไปตลอดต่อเนื่อง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ทุกคนที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้นหรือส่วนใหญ่ของคนที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้นต้องมีอีมานต้องมีตักวาต่อ Allah سبحانه และ تعالى ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ถ้าสมมุติว่าชาวเมืองทั้งหลายนั้นมีความศรัทธาต่อพระองค์มีความยำเกรงต่อพระองค์พระองค์บอกว่าละฟะตะฮนาอะลัยฮิมบะเราะกาติมินัสสมาอิวัลอัรฎ์เราก็จะเปิดขุมคลังแห่งความบารอกัตของเราจากท้องฟ้าและแผ่นดินให้กับพวกเขาพี่น้องครับ ท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ความสงบสันติความเจริญที่มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระแวดระวังก็คืออย่าให้ ด้านมืดของความเจริญ คุกคามสังคมศีลธรรมจริยธรรมและหัวใจของเราจนกระทั่งมันมืดบอด และเรารู้สึกธรรมดากับบาปต่างๆที่เราทำเองหรือบาปต่างๆที่มันกำลังแพร่กระจายอยู่ในสังคมของเราวันหนึ่งถ้าเราปล่อยไปจากบาปเล็กๆมันอาจจะกลายเป็นบาปใหญ่และสุดท้ายก็จะเป็นมูลเหตุที่ทำให้เกิดการลงโทษของ Allah Subhanahu Wa Taala ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ตามวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮู ยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนอามานูศ็อลลูอะลัยฮิ วะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด กะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอัซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะอะลิกะลิมะตะกะอิลายวมิดดีนอัลลอฮุมะอัศลิฮอะฮวาลานะวะอะฮวาลอัลมุสลิมีนฟีกุลมะกานอัลลอฮุมะอะดิมอะลัยนานิอ์มะตัลอัมนิ วะนิอ์มะ อัลลอฮุมะอะดิมอะลัยนานิอ์มะกะอัลฎาฮิเราะติวัลบาตินะบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีนร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุสนะวะอินลัมตัฆฟิรลานะวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคาซิรีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตันวะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนفاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيم الصلاة.